กระต่ายน้อย อร่อยเลยลูก กระต่ายน้อยกินโดนัท ดูเขากินดิ <laughs> อร่อย อร่อย ไอ้จะก็อร่อยแล้วลูกจ้า อร่อยแล้วลูก พี่อันว่ามาละ Ikke jage, Anna, kom hit. ที่ปิดปากนี่ไม่ใช่อันว่ากัดนะคะ อันว่าน่ะชอบขโมยอาหารกิน กระต่ายน้อย แม่เป็ด แม่เป็ดดุ แม่เป็ดหวงลูกกระต่าย เดี๋ยวมามี่เอาเข้าไปในบ้านให้ลูก น้องกระต่าย เอ้ย น้องกระต่ายชอบกินโดนัท <laughs> อันว่าขโมยโดนัทน้องกระต่ายนะลูก ตัวอื่นไม่ยอมกิน ไปออกมา อันว่าออกมา เดี๋ยวตัวเป็ด เดี๋ยวตัวอื่นจะเข้าไปกินอาหาร ไปเข้าไปกินอาหารกันลูก อากาศดี โอ๊ย ปวดแขน